ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมชมช่องเกษตรพอเพียงนะครับ เกษตรชาวบ้านวิถีพอเพียงนะครับวันนี้มีงัวงามนะครับงัวงาม งัวงามมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ชมเบิงนะครับ งัวงัวงามสองตัวนะครับ แม่ลูกสองตัวนะครับ แม่ลูกแม่แม่ลูกนะครับ ตัวนี้ลูกทองนะครับ งัวใหญ่ร้อยห้าสิบขึ้นนะครับ ความสูงนี่ สองคู่นี่นะครับ บรามันนะครับ แดงนะครับ ที่ทองนี่ผสมแล้วนะครับ ผสมแล้วนะครับ กับบรามันนะครับ ให้ลูกให้ลูกไปสามนะครับที่ทองนี่ ในทองนี่ตัวตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามนะครับสสนใจเป็นงัวงามนะครับ ราคาสิบสี่นะครับสิบสี่ คู่นี่นะครับ ราคาสิบสี่นะครับ กะมาคุย เขามาเบิงแล้วกดติดตามนะครับกดติดตามเขามาเบิงสิให้เบอร์โทรไว้นะครับ โทรมาสอบถามนะครับ งัวเป็นงัวงามนะครับงัวงามงัว สองโตนะครับสองโตนะครับสำหรับงัวนี่งัวบ่ถึงปีนะครับ เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้นะครับพ่อพันธุ์นะครับ เอาไปพ่อพันธุ์ได้นะครับ เจ้าของมันให้ สิบสี่นะครับ พิกัดงัวงัวพิกัดอยู่บ้านคุ้มนะครับบ้านคุ้มบ้านคุ้มแสนสนีนะครับบ้านคุ้มตำบลพรสวรรค์นะครับ อำเภอนาจะหลวยนะครับ สูง แม่นี่ก็สูงร้อยห้าสิบแล้วครับนี่ เป็นลูกท้องท้องในท้องในท้องที่สามนะครับท้องที่สามนะครับ ตัวตัวนั่นนะครับ พอถึงพอถึงปีนะครับใหญ่แห้ง ตัวตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็นตัวแม่นะครับเพิ่นมาเจ้าของว่าตัวแรกเป็นตัวแม่นะครับ ตัวที่สองเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าตัวที่สามอยู่ในท้องเบิ้งเบิ้งลูกก็ได้นะเบิ้งเบิ้งสีนะครับ สีแม่กับลูก สีงามนะครับ สีงาม เป็นงัวงามนะครับงัวงามงัวรักแสนนะครับงัวรักแสน นะครับ นี่ครับ ลูกมัน พร้อมเป็นพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์งัวบ่ถึงปีนะครับ สองตัวนี่ตั้งไว้สิบสี่นะครับสิบสี่ นะครับ สนใจนะครับ เขาเขาไปเบิ้งแล้วก็ทักมานะครับ ทักมาแล้วก็ เดี๋ยวให้มาเบิ้งนะครับ สนใจนะครับ ใหญ่นะครับงัวใหญ่ เฉพาะลูกมันก็ บ่ต้องเบาแล้วนะครับเอาเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เป็นงัวงามนะครับงัวงัวงาม สวยซ้ำ ขยายพันธุ์ได้นะครับ ตัวใหญ่นะครับ โอ้ ขุนแห้งครับขุนแห้ง นะครับ สำหรับคนนี้นะครับ ให้เบิ้งให้เบิ้งแม่มันอีกทีหนึ่งนะครับ แม่มัน ครับ โอ้นะครับนี่แม่มันนะครับ นะครับใหญ่นะครับใหญ่นะครับอ่านี่ละ นะครับ ราคาสิบสี่นะครับ สนใจกับศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับแปดสามหนึ่งเก้าสามแปดห้านะครับโทรมาสอบถามนะครับ สอบถาม สิบสี่นะครับเป็นง่วงงามไปเลยนะครับง่วงงามนะครับนี่ใหญ่ ว่าร้อยห้าสิบนั่นละสองเมตรในความยาวนะครับ มาเบิ่งหางนะครับ เบิ่งหางนะครับ เบิ่งหางคุณ ตกดินเลยไหม นะครับ มึงเบิ่งเบิ่งนะครับ นะครับ